ฉันเลือกการตลาดแบบเครือข่าย เพราะทุกคนสามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้ที่นี่ บริษัทให้ความสำคัญกับตัวแทนจำหน่ายเป็นอย่างมาก แผนธุรกิจของบริษัทและคุณภาพของผลิตภัณฑ์เป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉัน เราทำงานร่วมกับทีมแบบออนไลน์ เราทำการฝึกอบรมออนไลน์และ master class พร้อมเข้าร่วมในมาราธอนและโปรโมชั่นที่จัดโดยบริษัท 5 วันต่อสัปดาห์ การฝึกอบรมอย่างมืออาชีพ อันดับแรกเลยคือความสัมพันธ์ที่จริงใจกับลูกค้า และการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และแผนธุรกิจของ Siberian Wellness ธุรกิจของเราเติบโตตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งวิกฤตและโรคระบาดไม่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนา Siberian Wellness เพราะนี่เป็นหนึ่งในบริษัทที่แข็งแกร่งที่สุดของรัสเซียในวันนี้ ในทางตรงกันข้าม ในช่วงเวลานี้กำไรหมุนเวียนธุรกิจของเราเพิ่มขึ้น มีผู้นำธุรกิจระดับ Business Profit และ Business Leader หน้าใหม่มากขึ้น หลังจากที่ฉันเข้าร่วม Siberian Wellness วงสังคมและทัศนคติของฉันก็เปลี่ยนไป และที่สำคัญที่สุด ฉันได้รับความไว้วางใจจากผู้คน ครอบครัวสนับสนุนฉันอย่างเต็มที่ และญาติๆของฉันก็กำลังสร้างธุรกิจที่นี่ ต้องขอบคุณรายได้จาก Siberian Wellness ที่ทำให้ฉันได้อพาร์ตเมนต์ในฝันของฉัน รายได้ต่อเดือนของฉันคือ 9,000 AZN ในเดือนกันยายน 2020 ฉันเข้าร่วมโครงการรถยนต์เป็นครั้งแรก ในระยะเวลา 4 เดือน ฉันได้รับ 27,500 AZN จากบริษัทพร้อมโบนัสรถยนต์ มูลค่าการซื้อขายของฉันเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในเดือนเมษายน 2021 ฉันได้เข้าร่วมในโครงการรถยนต์เป็นครั้งที่ 2 และในเดือนแรกฉันได้รับโบนัสรถยนต์จากบริษัทเป็นจำนวน 9,900 AZN ทีมเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก อีกหนึ่งความสำเร็จที่สำคัญของเรา คือการที่ผู้แทนจำหน่ายของฉัน2คน ได้รถภายใต้โครงการรถยนต์ ฉันมีแผนในการทำงานและ plan ส่วนตัวมากมาย หนึ่งในเป้าหมายหลักของฉันคือการปลดล็อกตำแหน่งผู้นำธุรกิจระดับ Global Business Leader ให้ลูกๆของฉันได้รับการศึกษาในต่างประเทศ และซื้อบ้านในชนบทให้กับครอบครัว Siberian Wellness มีเงื่อนไขครบถ้วนสำหรับการประสบความสำเร็จ รายได้ที่เพิ่มขึ้นและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง